โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pojjaman Channel กันอีกแล้ว เมื่อคลิปที่แล้วที่ผมลงไปเนี่ยมีหลายคนบอกว่าให้ผมลองเล่นคอนเทนต์แบบป่วนฆาตกรดู คือเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบอะนะ ที่ไม่ชอบไม่ใช่หรอกเพราะป่วนแล้วตายเองตลอดไง ฝีมือยังไม่ถึงขั้น แต่เมื่อมีคนขอมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องทำให้อะแต่ก่อนจะไปดู set perk ใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ก่อน เพื่อระบบอัลกอริทึมของ YouTube หรือจะเม้นก็ได้นะ เม้นด่าผมก็ได้ ช่วงหลังๆมาคนด่าเยอะไม่ไหวแล้ว ก็ดีครับอ่านเพลินๆสนุกดี เราแข็งแกร่งอยู่แล้ว เมื่อพูดถึงการป่วนฆาตกรก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากนี่เลย Leland ที่จริงไอตัวแอนนาก็ป่วนฆาตกรได้นะ เก่งพอๆกัน โดยสายที่ผมจะเอาไปในวันนี้เนี่ยผมคิดมาแล้ว ใช้เซลล์สมองอันน้อยนิดคิดออกมาได้ประมาณนี้ perk แรกที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็นี่เลย Empower โดยความสามารถของ perk นี้นี่โคตรเจ๋งเลย ซึ่งความสามารถของ perk นี้เนี่ยเวลาเรา encounter กับฆาตกรที่ไม่ใช่ Leatherface เนี่ยถ้าเรา encounter ชนะเราจะได้เลือดคืน ห้าสิบ point แล้วก็ stamina รี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เรามีจังหวะในการฉีกในการวิ่งแล้วก็ได้ sustain เลือดคืนมาด้วย ส่วน perk ที่ สอง นี่มีชื่อว่า Shoot Fight เป็นเกี่ยวกับการ encounter เหมือนกัน ซึ่งเวลาเรา encounter ชนะเนี่ยจะทำให้ฆาตกรเขา stun นานขึ้น ซึ่งเมื่อบวกกับ perk Empower แล้วเนี่ยจะทำให้เราสามารถฉีกฆาตกรได้โคตรจะไกลแล้วก็หาที่เล่นใหม่ๆได้ ส่วน perk สุดท้ายนี่จะชื่อว่า Agitator นะ หรือว่า perk ปักอกปู่นั่นเอง ตอนแรกผมลังเลว่าจะเอาอะไรไปดีระหว่าง perk ปักอกปู่กับ perk stun ประตูนะ แต่สุดท้ายผมเลือก perk นี้ดีกว่า เผื่อเรากำลังเกลียนฆาตกรอยู่แล้วปู่มันดันเวลห้าขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะซวยเอา ซึ่งความสามารถของ perk ปักอกเนี่ยจะทำให้เราสามารถปักอกปู่หนึ่งทีแล้วเลเวลหายไปเป็นข้อเลยนะฆาตกรเขาจะแบบหงุดหงิดมากเวลาโดน perk นี้เนี่ยโอเค มาดูทางฝั่งของ skill กันบ้าง Leland ผมยังเวลไม่ตันนะ โดยเลเวลหนึ่งเนี่ยผมอัพมาเป็นลด cooldown ของ skill และเลเวลสองเวลาเราใช้ skill เนี่ยมันจะ regen stamina ขึ้นมาอีก หกสิบ ก็จะได้ฉีกฆาตกรได้แบบชิคๆมาดูทางฝั่งของ stat กันบ้างอันนี้ผมอัพคละคละกันนะ แต่จะเน้นไปทาง strength มากที่สุด โอเคสำหรับวันนี้จะเป็นยังไง ผมจะสามารถเกลียนฆาตกร แล้วก็ผมจะแตกเองไหมก็เดี๋ยวมารอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Let's get it on มาแล้ว หลังๆมาโดนด่าเยอะคุณผู้ชม แล้วส่วนใหญ่คนด่านี่ชอบแบบรูปโปรไฟล์แบบอวตารมาเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรนะ ถ้าด่าแบบตำหนิแบบนิดๆหน่อยๆแบบแล้วพร้อมเหตุผลอย่างเงี้ยผมโอเค ผมรับฟังอยู่แล้ว แต่ที่เจอนี่แบบว่าด่าเหมือนกูไปปล้นบ้านมันมาอะไรอย่างเงี้ยนั่งอ่านแล้วก็ขำดี โอเค ดิ้นมาก่อน วันนี้เราไปเป็นน้อง Leland แบบ no stealth กันอีกแล้ว หลังๆเล่นไม่ค่อย stealth แล้วมันเสียเวลาคุณผู้ชม เพราะว่าทางจุกมันค่อนข้างเยอะนะไอเกมเนี้ยยิ่งถ้าเป็นแบบใต้ดินอย่างเงี้ยโอ้โหที่เล่นโคตรเยอะ มีตัวเดียวที่จุกยากก็คือ Leatherface อะ ในความรู้สึกผมนะ ตัวอื่นนี่พอแก้ทางได้ครับ ซิดซ่งซิดซี่ไอฮิกไฮอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า Leatherface นี่ถ้าพลาดทีเดียวคือตายได้เลยนะ แม่งไม่รู้จะแรงไปไหน ตีแบบไม่เก็บทรงเลยอะ เล่นดีมาทั้งเกมโดน Leatherface ตีทีเดียวเหี่ยวอะไรเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเอา lockpick ก่อน อย่างน้อยเราเล่นเป็น no stealth เกรียนฆาตกรก็ต้องเปิดประตูให้เพื่อนหน่อยครับ สักประตูหนึ่งก็ยังดี โอ้ยเขาอยู่ใกล้ว่ะ ไปแอบก่อน เดี๋ยวซวย เดี๋ยวซวย ยังไม่อยากเล่นตอนนี้ อยากเปิดประตูให้ได้ก่อน สักแบบสักบานหนึ่งนะ อย่างน้อยต้องเปิดให้ได้คนละบานครับ ถ้าสองบานนี่ได้โคตรดีเลยนะ ถือว่าทำหน้าที่ได้เยี่ยมแล้ว นี่เขาอยู่ข้างหน้าแล้ว ผมแอบตรงนี้ประจำมาตรงนี้รอดเสมอ ใครเล่นก็ไปแอบตรงนี้ได้นะ ยังไงก็มองไม่เห็น ยิ่งเป็น Leatherface นี่เขา เนี่ยมาละ <laughs> ไปแล้ว เราไปเปิดประตูเลยครับ เขาน่าจะวิ่งไป ตรงไปอีกยาว อย่างน้อยขอบานนี้บานหนึ่งแล้วค่อยเล่น แต่ไม่รู้จะมีจังหวะเล่นหรือเปล่านะ บางทีเล่นตั้งแต่ต้นเกมก็เสี่ยง เกมนี้มันต้องแอบบ้าง เล่นอย่างเดียวนี่แตก มันไม่เหมือน Dead by ไง Dead by เราจุกห้าเครื่องได้ใช่ไหม เกมนี้ทำไม่ได้อะ เลือดมันลดเรื่อยๆ ไขอย่างช้า stat สีม่วงไม่มี เปิดไปเลย เมื่อกี้ปู่ตื่นแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรละ ผมไปเอา lockpick อีกอันหนึ่งดีกว่า เก็บไว้กับตัวก่อน อยากทำหน้าที่ให้มัน success ก่อนครับ แล้วค่อยเล่น เพื่อนจะได้ด่าเราไม่ได้นะ ว่าไอ้นี่มันโอ้โหเกรียนแต่ฆาตกรไม่ช่วยเพื่อนเลย โอ้เขาอยู่ตรงนั้น ทันครับขึ้นไปเลย เดี๋ยวไปเซตฟงฟิลอะไรอย่างงี้ให้เพื่อนก่อนนะ หรือจะเป็นวาลก็ได้ เดี๋ยวรอดูก่อน เซตให้เสร็จก่อน แล้วค่อยว่ากัน จะได้เพิ่มโอกาสในการออกของคนอื่นด้วยนะครับ หวัดดีครับ ว้ายมัน แอบฟังผม หวัดดีจูลี่ จูลี่มาเอาวาวหรือเปล่า แอบก่อน เมื่อกี้กุ๊กมันแบบ ได้ยินเสียงเท้าผม มาเปล่า
And do this.
ผมไปดูฟิลดีกว่า ฟิลน่าอยู่แถบนู้นครับ น่าจะยังไม่มีคนนะ ว้าย Leatherface ขึ้นมาแล้ว โอ้เห็นไหมพ่อ ไม่เห็นก็บ้าแล้ว กดไปก่อน ใช้ perk โอ้ย Leatherface มาซวยแล้วทันไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อต้องชน อืมแล้วจำวิ่งเลย ข้างหน้ามีโต๊ะ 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 เล่นโต๊ะก่อน แฟบ มาเปล่า โอเค ปีนเลย จังหวะนี้ โคตร perfect timing วิ่งเลยครับ ผมไปเล่นตรงคอนเทนเนอร์ดีกว่าตรงคอนเทนเนอร์จะเล่นได้นะอุ้ยฟิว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 เก็บมาก่อน อุปกรณ์ครบแล้วเหลือจังหวะอย่างเดียวผมขอหนีก่อนตอนนี้ ตรงนี้เล่นได้นะคุณผู้ชมใครอยากเล่นนะตรงนี้ก็คล้ายๆกับห้องเทพใต้ดิน จูโคตรง่ายทางออกเยอะมาก เขาไปซ้ายแล้วว่ะ ฟิลอยู่ไหน อุ้ยกล่องฟิลอยู่ตรงนี้โหดวงดีเกิน สุดยอดสุดยอดแต่ต้องแอบก่อน เห็นไหมเขายืน เขายืนอยู่มุม high ground ดูจากมุมสูง เสียวอ่ะ ผมอยากทำฟิวให้เพื่อนก่อนน่ะ เผื่อยังมีคนอยู่ใต้ดินเขาจะได้ออกกันนะ ไม่ไปไหนเลย โอ้ยเต็มไปหมด เฮ้ยมาทำอะไรกัน ไม่มีอะไรเพื่อนตรงเนี้ย โอ้ my god ปู่ร้องแล้ว แต่ปู่น่าจะยังเวลไม่หนึ่งเลยนะผมยังไม่เห็นมันเตือนอะไรขึ้นมาเลย น่าจะยังเวลศูนย์อยู่ มันมีคนไปปักอกว่ะ มีคนล่อแล้วสุดยอดเพื่อน โดดบอไปเลยรอด รอดไปวะล่ะโอ้โห โตโต้ โอ้ล่วงไปแล้วครับ Leatherface น่าจะตีไม่โดน ผมขอรออีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน ฟิลมันอยู่แค่เนี้ยอยู่แค่เพียงเอื้อมมือเนี่ย แต่มันคือแสนไกลเหลือเกินไปไม่ได้สักทีเขาเดินวนตรงนี้แบบโอ้โห ไม่ปล่อยเลย เดี๋ยวรอ Leatherface ไปเดี๋ยวผมวิ่งไปเลยวิ่งไปทำฟิลให้เพื่อนก่อน จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ this timing อันนี้แหละ ไขเลย น่าจะทำได้นะน่าจะทัน แฟบใครอยู่ใต้ดินเตรียมออกเพื่อนอ่าอะไรดีสองกับ หนึ่งเป็นสามแล้วก็เอ่อสี่กับหกโอเค เรียบร้อย แอบก่อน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  เดี๋ยวเขาน่าจะ ลงไปกันวาวเอ้ยกันฟิลกันนะ น่าจะลงไปบล็อกประตูกัน ตรงนั้นประตูเปิด ผมหาประตูเปิดอีกสักบานดีกว่าไปเอา lockpick ก่อนข้างหน้าน่าจะมี lockpick ครับนี่ไงเจอละ เฮ้ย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  ไอ้นี่มันชอบดูจากมุมสูง ดูดิ มันไปยืนดู <laughs> ที่จริงมันมองเห็นยากนะเกมเนี้ยหญ้าแม่งสูงเกิน เอา lockpick ไปเลย ซิสซี่ล่าสุดเหมือนจะไปอยู่ไล่เพื่อนฝั่งโน้นฝั่งแบตผมเปิดประตูนี้แล้วโอ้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 มันมาแล้ว เห็นปะน่ะ พ่นพิษบ่อเห็นไหม โอ้โหจ้าเอ๋โป๊ะเชะนี่ชนไปก่อน ลงไปนอนกับพื้นก่อนนะเพื่อนแล้วกระโดดบ่อเลยซิสซี่จุกยากทางโล่ง ลงเล่นใต้ดินดีกว่า เขาน่าจะลงตามผมมานะบันไดโคตรอยู่ใกล้ มายังเอามีดกระดูกก่อน ถ้าใต้ดินผมจุกซิซี่ได้อยู่ มาแล้ว อาจารย์เอสวัสดีครับโหมันพ่นพิษเลย เออปีนปีนปีน ปีนด่วน แล้วเลี้ยวขวาหักขวามาเต็มกำลัง มันมาแล้วโอ้ยวิ่งเซวิ่งเซวิ่งเซจะถึงแล้ว encounter ไปก่อน no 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 เราเอา perk มาเราต้องได้ใช้ หนึ่งทีผมจำนะครับไปหามีดกระดูกก่อน มีดกระดูกมีดกระดูกมีดกระดูกอยู่ไหน มีดกระดูกข้างหน้ามีมั้งข้างหน้ามีไหม ข้างหน้า โอเคเจอแล้ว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 คุยเลย คุยเลยทันไหมวะเนี่ยมันมาแล้ว ฮึบโอ้ย encounter อีกสักทีหนึ่งละกันหรือขอรี stamina หน่อยถกหน้าไปครับ stamina กลับมาเต็มคุยต่อ <laughs> คุยต่อเลยคุยต่อเออโอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้ย โอ้ยใจเย็น โอ้มันเหนื่อยมันเหนื่อยโอ้ยเดี๋ยววิ่งเซเกิน ไอ้กุ๊กมันยังส่องผมอีก โอ้อุปสรรคเยอะเกิน โอ้ขอจุกขอจุก โอเค รอ วิ่งสวน step วิ่งสวน พจแมนเทคไปแล้ว เรามีมีดกระดูกอีกอันหนึ่ง encounter ได้อีกรอบ แอบก่อนเดี๋ยวผมรอ encounter หวัดดีครับเอ้ยแทงหลังไม่ได้อือ encounter ก็ได้ ได้ใช้ perk เอ้ยอืม ปวดคางยังเพื่อน ต่อยไปสามทีแล้วนะ วิ่งมาวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งไปจุดเดิมครับไปหามีดกระดูก เล่นกับซิซี่ต้องใช้มีดกระดูก อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ทันไหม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  โอเคทันอยู่ เอิร์ธหวัดดีครับ <laughs> ได้ทั้งวันได้ทั้งวันคนต่อ เอ้ยคนต่อ <laughs> มันหนีผม เอ้ยไปไหนเอ้ยโหยังเล่นไม่มันเลย มันมันทิ้งผมไปเลยคุณผู้ชม โดนต่อยไปสี่หมัด เอ้ยเอ้ยเราสองปะเนี่ย อ้าวยกสองยกสองครับ encounter ไปก่อน ตรงนี้เล่นได้อีกนานนะข้างหน้ามีอีกสองกองกระดูก วิ่งไป จำ <laughs> เอาเอาเอามีดก่อน โอ้ทันไหมเนี่ย ไอ้ยาไม่ทันชนเออแล้วค้น จังหวะนี้ ค้นต่อ ฟืบแล้วก็ encounter มาเพื่อนได้ทั้งวันน่ะถ้าไม่มีคนมาช่วยอ่ะ โอ้ข้างหลังมีกองนึง ไปเอาไปเอามีดก่อน ทันทันทันอันนี้ทันอยู่ จ้าเอ๋ แล้วเลือดผมรีเรื่อยๆดูดิมันตีกี่ทีก็เลือดรีเรื่อยๆหกหมัดแล้วนะ หกหมัดแล้วนะเพื่อน อ้อมมาฝั่งนี้ หยิบอีกกองหนึ่ง โอ้ยโอ้ยใจเย็น โอ้ยโอ้ยครึ่งหลอดแล้ว โอ้ยเดินเซเดินเซเดินเซโอ้ยใจเย็น ตรงนี้ ผมรอดีกว่าเขาเหนื่อยเขาเหนื่อย แล้วมุดตามมาเราอ้อมไงเราอ้อมแล้ว ปากหลัง <laughs> ไอ้นี่โดนผมหนักไอ้นี่โดนผมหนัก หิวก่อนมียาครับ แฟบเขายังสตันอยู่เลยสเตนเราเยอะ อุ้ยเขานิ่งไปแล้วคุณผู้ชมเขานิ่งไปเลยไอ้กุ๊กมาด้วยโอ้มันยืนคุยกัน มันยืนส่งสารมันส่งไม้ต่อตันประตู <laughs> ทำแล้วครับไปแล้ว หนีก่อนมันมาสองคน ค้นกระดูกก่อน โอ้ย ไอ้ซิซี่มันทิ้งผมเลยอ่ะมันโดนสอยไม่รู้กี่หมัดแล้วเมื่อกี้ โอเคตรงนี้มียานี่รอดยังเนี่ยรอดแล้วใช่ไหมโอ้โหมันมาใหม่มันมาเอา อ่า เขาทำเหมือนผมไม่มีตัวตนแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจก็มันต้องจุกอย่างนี้อะซิซี่ไม่งั้นเราก็ตายดิ ซิซี่ต้องเล่นกับเขาประมาณนี้ครับไม่งั้นเขาตามได้แบบเรื่อยๆนะเราต้องสตันเขาบ้าง บางคนเล่นนี่แบบ ลอดประตูอย่างเดียวเงี้ยไม่ไหวมันเป็นตัวที่แบบว่าตีแล้วเราเซด้วยนะแล้วก็สามารถลอดช่องตามได้ตลอด ถ้าไม่มีโต๊ะนี่ก็เล่นเหนื่อยถ้าไม่สตันเขาบ้าง พยายามวิ่งฉีกหามีดกระดูกเรื่อยๆคุณผู้ชมเอ้ามัวแต่พูดลืมดู ล็อกพลิกพังเลยเดี๋ยวไปเอาใหม่ อยู่ข้างหน้าพอดี ตัดไปก่อนเอาแต้ม โอเคเดี๋ยวขอ stealth บ้างนะ ต้องรีบออกแล้วแหละเพื่อนออกหมดแล้วเมื่อกี้เห็นออกไปสองคนละ หรือสามแล้วไม่รู้เหลือผมคนเดียวหรือเปล่า น่าจะยังนะเพราะว่าหัวใจขวาล่างเรายังไม่ดำ เออใครจะออกเร็วๆอ่ะอย่าออกเร็วนะคุณผู้ชมบางทีเพื่อนโดนไล่อยู่อย่างเงี้ยถ้าเขาออกกันหมดแล้วเหลือเพื่อนคนเดียวอย่างเงี้ยมันจะเพื่อนจะซวยเพราะว่า เพื่อนจะโดนลดเลือด เรื่อยๆเผื่อใครยังไม่รู้รอๆกันบ้าง พิมพ์บอกก็ได้ว่าเอ้ยเราเปิดทางไหนไว้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนจะได้เล่นง่ายหน่อย บางคนนี่แบบโอ้โหเอาตัวเองรอดคนเดียวเลย บางทีเรายืนย่อใส่เขาอย่างเงี้ยคือไม่ได้อะไรหรอกคือจะรอเพื่อนจะได้ออกพร้อมกันคือถ้าออกกันหมดแล้วเหลือเพื่อนในแมตช์คนเดียวอย่างเงี้ยเขาจะโดนบังคับสถานะแบบหัวใจดำอัตโนมัตินะ เพื่อนก็จะเลือดลดเรื่อยๆโอ้โหแล้วกุ๊กมันได้ยินผม อันนี้เป็นเทคนิคนะอย่างน้อยก็ รอนิดนึง รอหน่อย อุ้ยกุ๊กมันอยู่ข้างหน้าผม เขามาให้เลือดเหรอ เวลอะไรแล้ววะไม่ได้เช็คเลยเมื่อกี้มัวแต่เล่นกับซิซี่ เรามี perk ปักอกนะไปปักสักทีไหม จะได้ใช้ perk ครบๆนี่ผมปักทีเดียวนี่คือเวลศูนย์เลย โอ้เพื่อนออกแล้วไม่ได้แล้วครับผมต้องออกแล้ว นี่ไงติดสถานะอัตโนมัติเลยหัวใจดำ เลือดเราจะลดห้าทุกนาทีนะ ลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเปิดฟิลครับน่าจะได้อยู่นะ เราเซตไว้ละ เราเซตทางออกไว้ให้ตัวเองละ เออซิซี่อยู่ใต้ดิน น่าจะชิวๆถ้ามีกุ๊กคนเดียวข้างบน ว้ามันได้ยินผม คุณผู้ชมดูหลังผมดิ <laughs> โดนเกาไม่หยุด โอ้ยมันมาแล้ว ยังมีเรายังมีสตันกับมีดกระดูกอยู่ ไหวอยู่ โอ้ยอย่างนี้รอดแล้วถ้าเขาไม่มาดักข้างล่าง เจอกันเพื่อนโอ้ยมันทิ้งเลย จี จี ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน โอกาสหน้า ทำให้แล้วนะเกรียนฆาตกรน่ะก็ถือว่าไม่เกรียนหรอกเพราะว่ามันเป็นวิธีจู๊ของซิปซี่กับพิกไฮจริงๆนะวิธีนะถ้าไม่ทำอย่างนี้คือตายง่ายมากเราจะตายแบบโอ้โหจุกลำบากมากครับสองตัวเนี้ยโอเคก็ จี จี ครับผมก็ใครถ้าอยากสนับสนุนผมก็ปุ่มสมาชิกอยู่ข้างล่างนะเดือนละห้าสิบบาทเองคิดว่าเลี้ยงข้าวผมละกันก็จะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นด้วยก็ในอนาคตผมอาจจะไลค์แน่ๆแหละไลค์แน่ๆแหละไม่ใช่แบบอาจจะก็จะได้มีสติกเกอร์เท่ๆไว้ใช้กันด้วยก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พจแมน Channel ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันบ๊ายบายแต้ม สองพันเจ็ดร้อย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากวิ่ง